ส่งงานครับ Accord G8 นะครับ คันนี้ G8 2.0 นะฮะ เข้ามาจัดโปร 5,000 นะฮะ จูนของหลังใช้งานน้ำมันโซฮอล95 นะฮะ ก็คันนี้ล้อ 18 นะฮะ ท่อเดิม ปรับรอบช่วยเรื่องตัวสั่นปลดลิ้นปลดหน่วงปลด torque ขับดีกว่าเดิมชัดเจนไม่สั่นด้วยนะฮะ Accord G8 2.0 นะฮะ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานด้วยนะฮะ ช่วยเรื่องตัวสั่นด้วยนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไฟแบนโตจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับสายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะคันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่างนะครับ Accord G8 2.0 นะฮะ ล้อ 18 ท่อเดิมนะครับ น้ำมันโซฮอล์95 ครับ ส่งงานครับ ขอบคุณครับ